สำหรับเส้นทางวันนี้ก็ใช้เส้นทางจากโรงเรียนบ้านหนองแวงมนนะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองนะฮะโดยใช้ถนนหลวงหมายเลขสองสองสี่หก
ยกน้ำไหมนะครับยกน้ำไหมครับ
เมื่อวานก็สับสนไม่ทีนะเรื่องเส้นทางคุณตั้มช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยเราใช้ถนนหลวงหมายเลขสองสองสี่หกนะ
สองสองสี่หก
มุ่งหน้า มุ่งหน้าไปสู่อำเภอพล
ถนนทางหลวงหมายเลขสองสองสี่หก
สองสองสี่หกตลอดเส้นทางนะครับ
สองสองสี่หกนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ
ใช่ หลายคนก็สับสนกันเพราะว่าสื่อโซเชียลบางที่ก็ไปให้ข้อมูลมั่วๆ
แมน
ยกขึ้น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 ยกแพ็คยกน้ำยกน้ำ
นี่หลวงตาท่านใช้ถนนหมายเลขสองสองสี่หกนะครับมุ่งหน้ายัง
ประมาณบ่ายสองครับพี่
อำเภอพลนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ
บ่ายสอง
คนละขวดสองขวดนะ ขอลงกลางกับคนละขวดสองขวดนะครับ
นี่ เจ้าที่อปพลนะฮะเมื่อคืนนี้ก็มาอำนวยความสะดวกยันดึกเลยนะฮะนี่โอ้ขอชื่นชมจริงๆนะครับอปพลในเขตพื้นที่ตำบลโคกสง่านี่นะฮะ เจ้านี่หน่วยกู้ภัยนะครับของ มิตรภาพเมืองพลนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดี ทุกท่านนะฮะสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกคนนะฮะที่ติดตาม รับชมนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะฮะก็ กำลังถ่ายรูปร่วมกับ ผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ของโรงเรียนบ้าน หนองแวงมนนะ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น นี่ฮะ ท่านก็จะเริ่มเคาะให้พรนะฮะ ก่อนที่จะออกจาริกธุดงค์นะฮะ นั่ง อ๋ออ๋อ เอาแว่นออกนะฮะ
ได้ใส่แว่นถอดแว่นก่อนนะครับ
อ้าวนั่งนั่งนั่งกับข้างล่างก็ดีครับนั่งข้างล่างดีกว่าครับนั่งข้างล่างครับผมนั่งข้างล่างนะ นั่งข้างล่างครับนั่งข้างล่างครับสาธุ โมทนาสาธุนะฮะนี่ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านเริ่มออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ นี่มีคณะครูอาจารย์นะฮะแล้วก็
มาให้หลวงตาเคาะ
เจ้าที่ฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในพื้นที่เนี่ยก็มา
ขอสตังค์ไว้ด้านหลังนะครับ
นั่งขอพรกับหลวงตานะฮะ วันนี้เนี่ยใช้ไม้เคาะ ให้พรนะฮะโดยที่ใช้ไม้พยุงนะครับ แล้วก็พันผ้าจีวรที่ท่านในอธิษฐานจิต นะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ไม้ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะฮะ
พี่ยกยกน้ำเลยพี่พี่ยกน้ำถวายด้วยอ่ะยกยกเออ
ยกสองมือยกสองมือเนี่ยของถวายยกสองมือเลยค่ะ ยกสองมือเลยอ้าวเงยหน้ารับพรเลยครับเงยหน้ารับพร อ่าเงยหน้ารับพรไม่ต้องก้มกราบนะครับ โอ้โหนี่เอาน้ำแข็งมาถวายแม่ชีวิตร่มเย็นแน่นอนนะฮะ
เอาแว่นออกก่อนพี่ แว่นแว่นตาออกก่อน
แว่นตาครับ
แว่นตา
เดี๋ยวมันจะแตก เดี๋ยวแว่นตาจะแตกนะครับ
โอ้เอาน้ำแข็งมาถวายนะฮะนี่เอาสาธุครับ
ลูกศิษย์รับน้ำแข็งด้วยนะครับ
อ้าวยกสองมือครับยกสองมือประเคนเลยจ้ะ อ่ายกสองมือนะครับประเคนของพระนี่ สำหรับเส้นทางวันนี้ก็ใช้เส้นทางจากโรงเรียนบ้านหนองแวงมนนะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองนะโดยใช้ถนนหลวงหมายเลขสองสองสี่หก
ยกน้ำไหมนะครับยกน้ำไหมครับ
เมื่อวานก็สับสนไปทีนะเรื่องเส้นทางคุณตั้มช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยเราใช้ถนนหลวงหมายเลขสองสองสี่หกนะ
สองสองสี่หก
มุ่งหน้า มุ่งหน้าไปสู่อำเภอพล
ถนนทางหลวงหมายเลขสองสองสี่หก
สองสองสี่หกตลอดเส้นทางนะครับ
สองสองสี่หกนะครับที่น้องยัดทำนะครับ
ใช่ หลายคนก็สับสนกันเพราะว่าสื่อโซเชียลบางที่ก็ไปให้ข้อมูลมั่วๆ
แมน
ยกขึ้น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 ยกแพ็คยกน้ำยกน้ำ
นี่หลวงตาท่านใช้ถนนหมายเลขสองสองสี่หกนะครับมุ่งหน้ายัง
ประมาณบ่ายสองครับพี่
อำเภอพลนะครับน้องยัดทำนะครับ
บ่ายสอง
ยกน้ำรอขวดสองขวดนะ ขอลงกลางกับคนละขวดสองขวดนะครับ
นี่ เจ้าที่อปพลนะฮะเมื่อคืนนี้ก็มาอำนวยความสะดวกยันดึกเลยนะฮะนี่โอ้ขอชื่นชมจริงๆนะครับ
หรือด้านหน้านะครับ
อปพลในเขตพื้นที่ตำบลโคกสง่านี่นะฮะ
มาถวาย
เจ้านี่หน่วยกู้ภัยนะครับของ มิตรภาพเมืองพลนะฮะ
เรียนให้หมดเลยนะครับ
อ้าวนี่ฮะคุณลุงกับคุณแขกนะฮะมาติดตาม
น้องพรน้องพร
หน่วยความสะดวกนะครับ
อย่าเพิ่งขวางทางนะครับพรวิ่งไปก่อนพร พรวิ่งไปก่อนเร็วๆวิ่งวิ่งไปก่อน ไปหน้าประตูด้วยครับไป หน้าประตูเลย รถนำนะครับรถนำหน้า เว้นระยะห่างเลยนะครับควันควันไอเสียจากรถครับ
นี่ท่านกำลังข้ามถนนนะฮะบริเวณด้านหน้าโรงเรียนบ้านหนองแวงมนนะครับ ตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะ เจ็ดสิบสามปีกับอีกเจ็ดเดือน ครูบาไก่ นะครับแล้วก็ครูบาขวัญแล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ
ไม่วางกระเป๋าตังค์นะครับติดกระเป๋าตังค์
สามเณรพราหมณ์วันนี้นี่เดี๋ยว นิมนต์เดินเดินถึงพักเลยนะ เณรไม่เยอะนะเดี๋ยวนิมนต์เดินถึงตอนพักเช้าเลยนะช่วงเช้าอ่ะ เดินไปก่อน สร้างความเพียรไปก่อนนะไม่ไกลไม่ไกล สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะในเส้นทางนี่นะฮะต้องบอกว่าอย่านำปัจจัยมาถวายกับหลวงตาท่านนะฮะ หลายคนก็นำลอตเตอรี่นะครับมาเหน็บอยู่ในมือ ก็ไม่รู้ว่าไปใช้ความเชื่อแบบไหนมานะฮะ เอาลอตเตอรี่มานะครับ ลอตเตอรี่นี่มีทุกวันนะเอามาเหน็บให้ท่านเคาะ เป็นบาปเป็นกรรมนะฮะตกนรกหมกไหมนะฮะจะบอกให้ โอ้ จะบอกให้นะ เอาเงินมายัดแอบไว้บ้างเอาเป็นแบงค์มงคลบ้างเอาลอตเตอรี่มาบ้างนะฮะเป็นบาปเป็นกรรมนะฮะตกนรกตายหา ไม่ได้นะฮะ อย่าไปหาทำ